ยิงแอดแบบ Google Performance Max มันคืออะไรนะครับ ทำไมมันถึงได้ผลลัพธ์ที่ดีกว่าการยิง Google Ads แบบเดิมๆ วันนี้เราจะมาคุยกันครับ จะต้องบอกว่า Google Ads นะครับที่หลาย ๆ คนอาจจะรู้จักกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชื่อของ เอส อี เอ็ม นะครับ พี พี ซี Google AdWords นะครับ ไม่ว่าคุณจะเรียก Google Ads ด้วยชื่ออะไรนะครับ จริง ๆ แล้วในไส้ในเนี่ยมันมีอีกหลากหลายประเภทครับ ซึ่งแต่ละประเภทเนี่ยมันก็จะมีความเฉพาะตัวของตัวเองว่า การทำแบบนี้จะช่วยให้ธุรกิจได้แบบนี้ การทำแบบนี้ช่วยการตลาดแบบนี้นะครับ แต่ที่เราแบบรู้จักกันแบบเอาง่ายๆก่อนเลย อันแรกเลยก็คือ Google Search Ad นะครับ Google Search Ad นะครับ ก็คือเวลาที่คุณเนี่ยกำลัง Search อะไรก็ตามนะครับอยู่บน Google แล้วมันมีโฆษณานะครับ เป็นเว็บไซต์นะครับ เด้งขึ้นมาบอกว่าได้รับการสนับสนุน หรืออาจจะขึ้นคำว่า Ad หรือคำว่า Sponsor นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับว่าเว็บไซต์เนี่ยมีการรันโฆษณากับ Google ซึ่งโมเดลที่เขาคิดเงินนะครับก็คือทุกครั้งนะครับที่มีคนกดไปที่โฆษณาตัวนั้น คุณเสียเงินครับ เจ้าของธุรกิจเสียเงินนะครับ เจ้าของเว็บไซต์นี้เสียเงินนะครับให้กับทาง Google ซึ่งเขาเรียกว่า pay per click นะครับ ถ้าเรียกกันก็คือทุกครั้งที่มีคนคลิกคุณจะเสียเงิน ซึ่งการตลาดประเภทนี้นะครับ ต้องบอกว่ามันค่อนข้างจะ effective มาก ๆ ต่อให้มีโซเชียลมีเดียหรือว่ามี เอ ไอ มีอะไรเข้ามานะครับ การตลาดบน Search ประเภทนี้มันยังค่อนข้างจะ powerful มาก ๆ คำว่า powerful ในมุมของนักการตลาดเรากำลังพูดถึง return ครับ เช่น คุณลงเงิน หนึ่งร้อย บาทนะครับ แล้วคุณได้ลูกค้ากลับมาอาจจะได้มา สามร้อยถึงห้าร้อย บาท ทางนี้ก็ขึ้นอยู่กับประเภทของธุรกิจเลยนะครับ ซึ่งคุณอาจจะไปคำนวณเขาเรียกว่าการคำนวณแบบ ROAS หรือว่าคำนวณ อาร์ โอ ไอ นะครับ อันนี้ก็คือแล้วแต่ธุรกิจจะมองเลย ประเภทที่สองนะครับ อันนี้คุ้นๆกันมากและเชื่อว่าหลายคนก็เจอนะครับ ก็คือ YouTube Ads นั่นเองนะครับ คุณสามารถรัน YouTube Ads ได้นะครับ ผ่าน Google Ads นะครับ ว่าเฮ้ยคุณอยากจะให้โฆษณาของคุณนะครับ มันไป pop up หรือว่าขึ้น ในจังหวะที่คนกำลังดูวิดีโอดูคอนเทนต์ประเภทไหนอยู่ ตัวที่สามนะครับ Google Display Network หรือว่า จี ดี เอ็น เช่นคุณกำลังเข้าเว็บไซต์นะครับ ไปอ่านข่าวไปตรวจสลากกินแบ่งหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ คุณก็มักจะเจอโฆษณาที่เป็นเหมือนกับแบนเนอร์นะครับ เป็นรูปภาพแบบนี้เลยนะครับ มันคอยอยู่ตามเว็บไซต์ดัง ๆ ต่าง ๆ นะครับ ตรงเนี้ยเราเรียกว่า จี ดี เอ็น นั่นเอง อีกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งหลายคนอาจจะไม่ค่อยเริ่มคุ้นนะครับ เพราะมันเป็นตัวใหม่ๆของ Google ละในช่วง ห้า ปีที่ผ่านมา ก็คือ Discovery Ad แล้วก็ Demand Gen นั่นเองนะครับ ซึ่ง สอง ตัวนี้ก็มีการทำหน้าที่ที่มันแตกต่างกันออกไป แต่ว่าในวันนี้ครับ เราจะมาคุยกันนะครับว่าแล้วเทรนด์ของ Google ในปี สองพันยี่สิบห้า มันมีอะไรที่มันน่าสนใจนะครับ จากมุมมองของคนที่เป็นนักการตลาด แล้วก็คนที่ทำเอเจนซี่มานะครับ เราต้องบอกเลยว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่หลาย ๆ แบรนด์นะครับเขากลัวที่จะลอง แต่เราลองมาให้แล้วครับ สอง ปีด้วยกัน แล้วเรารู้สึกว่าสิ่งนี้มัน powerful ถ้าเกิดว่าเราใช้มันเป็น เราเรียกสิ่งนี้ว่า Google Performance Max Google Performance Max นะครับ หรือเราจะเรียกสั้นๆกันว่า PMax นะครับ PMax นะครับ มันคือการที่เขาเนี่ยใช้ Machine Learning ที่จะเรียนรู้พฤติกรรมของผู้บริโภค หรือเรียนรู้คุณทุกๆคนเลยนะครับ ว่าคุณมีพฤติกรรมการใช้งานบนโลกออนไลน์เป็นยังไง หรือมีสัญญาณอะไรไหม ที่บ่งบอกได้ว่าคุณกำลังสนใจในเรื่องเรื่องนี้ มันมาปิด pain point หลาย ๆ อย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้อแรกเลยนะครับ คือบางทีเวลาที่เรารันโฆษณาบน Google Ads นะครับที่เป็นประเภท Search Ad กับรัน YouTube Ad มันมักจะไม่ใช่กลุ่มลูกค้าเดียวกัน หลาย ๆ คนนะครับ expect ว่า อ๋อ รัน YouTube Ad นะครับ อาจจะได้คนคนเดียวกับ Search Ad นะครับ ซึ่งจริง ๆ มันไม่ใช่นะครับ คุณจะต้องมีการ set up แคมเปญนะครับ แยกออกจากกัน คุณอยากจะได้คนที่กำลังจะซื้อรถใช่ไหม บางทีเขาไม่ search บน Google ไง เขาไปหารีวิวนะครับ เช่น รีวิวรถ อี วี ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ แล้วไปดูคลิปวิดีโอนะครับบน YouTube สิ่งสิ่งนี้ครับ มันจะทำให้นักการตลาดอย่างเราๆนะครับ เราไม่รู้นะครับว่าคนที่เขาสนใจดู YouTube เนี่ย เขาจะมา search บน Google ไหม เขาอาจจะไม่ search บน Google ก็ได้ อาจจะดูแค่ YouTube อย่างเดียว อีก gap หนึ่งนะครับ การที่เรารันโฆษณาโดยการใช้ Google Ads นะครับจำเป็นจะต้องใช้คนมอนิเตอร์ทุกวันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการคอยกรองข้อมูลต่างๆนะครับ คอยที่จะปรับปรุงแคมเปญนะครับให้มันดีขึ้น เจ้า PMax นะครับ มันทำงานด้วย Machine Learning Machine Learning เนี่ยมัน powerful มาก ๆ เพราะว่ามันเนี่ยไม่ได้ทำงานตามคำสั่งของเราเพียงอย่างเดียวนะครับ มันยังสามารถที่จะไปช่วยหาช่วยคิดวิเคราะห์ แล้วก็ช่วยต่อยอดข้อมูลต่างๆ ที่มันมีนะครับให้ดีมากยิ่งขึ้น เช่นเราบอกว่าเจ้า PMax ไปช่วยตามหาคนกลุ่มนี้ให้หน่อย เขาน่าจะเป็นคนที่กำลังสนใจเรื่องของรถยนต์ อี วี นะครับ แต่เราไม่รู้หรอกว่าเขาจะ search บน Google หรือเขาอาจจะไม่ search ก็ได้ เจ้า PMax นะครับจะใช้ Machine Learning ในการคอยวิเคราะห์นะครับว่าคุณคนนี้นะครับเข้าเว็บไซต์เกี่ยวข้องกับรถยนต์นะครับ คุณคนนี้นะครับไปดูวิดีโอบน YouTube เกี่ยวข้องกับรถยนต์ อี วี มา หรือว่าคนคนนี้ไป search บน Google ว่ารถยนต์ อี วี น่าซื้อไหม ทั้งหมดเนี่ยครับมันเรียกว่า Signal ที่จะทำให้ Machine Learning ตัวเนี้ยครับเขาฉลาดขึ้น แล้วก็รู้ได้ว่า อ๋อ คนคนนี้เขากำลังสนใจในเรื่องของรถยนต์ อี วี อยู่นั่นเอง ทีนี้ครับ Machine Learning เนี่ยอีกประโยชน์หนึ่งเลยนะครับ คือมันทำงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ มันไม่เหมือนคนครับที่เฮ้ยตื่นตอนเช้ามาแล้วก็มานั่งวิเคราะห์ Data นะครับ มาปรับปรุงแคมเปญในช่วงบ่ายทำแบบนี้ทุกๆวัน แต่ Machine Learning เนี่ยมันทำงาน sync กันไปนะครับตลอดเวลาเลย โดยไม่มีการหยุดพักผ่อน เพราะฉะนั้นนะครับ Google นะครับได้มีการทำแคมเปญ Performance Max ขึ้นมา เพื่อจะปิด gap อะไรหลาย ๆ อย่างของนักการตลาดที่เกิดขึ้นในก่อนหน้านี้ครับ ไม่ว่าจะเป็นการเซตแคมเปญแยกกันหรืออะไรก็แล้วแต่ Performance Max นะครับ ณ ปัจจุบันเนี้ยต้องบอกว่า powerful มาก ๆ เพราะว่า Performance Max นะครับมันฉลาดขึ้นเรื่อย ๆ ครับ ยิ่งมีคนใช้งานมันนะครับ มันยิ่งฉลาดขึ้น ยิ่งธุรกิจคุณนะครับใช้งาน Performance Max นะครับ เดือน สอง เดือนแรกคุณอาจจะยังรู้สึกว่า มันต้องรออีกนานแค่ไหน แต่เมื่อไหร่ก็ตามนะครับ ที่แคมเปญประเภทนี้เขามี Data เยอะขึ้นนะครับ Machine Learning ของ PMax ก็จะฉลาดขึ้นตามไปด้วยนะครับ ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าธุรกิจไหนประเภทไหนนะครับ ที่เหมาะจะต้องใช้ Google Performance Max ในการรันโฆษณาออนไลน์ในปีนี้ แคมเปญนะครับหรือว่าธุรกิจที่ควรจะต้องใช้ Performance Max นะครับคุณลองมองภาพตัวเองว่าสมมติในวงกลมนี้นะครับเป็นวงกลมที่เต็มไปด้วยคนที่น่าจะเป็นลูกค้าของคุณ หรือว่าเป็น potential customers ของคุณนั่นเอง ในวงกลมนี้ครับอาจจะมีสักประมาณ สิบ ล้านคน และเราอาจจะไม่สามารถไป detect เขาได้นะครับว่าคนไหนที่เขาเป็นลูกค้าของเรา บางทีเราอาจจะรันแคมเปญนะครับประเภท Search Ad หรือว่า เอส อี เอ็ม นะครับ ซึ่ง เอส อี เอ็ม อาจจะเป็นคนในวงกลมนี้ เพราะว่าเขามา Search บน Google ใน สิบ ล้านคนอาจจะมีประมาณ สอง ล้านคนที่มา Search บน Google ในเรื่องนี้นะครับ แล้วอาจจะเกิดเป็นลูกค้าของคุณได้ ถ้าเกิดว่าคุณรันโฆษณาบน Google อยู่ แต่มันจะมีพื้นที่ตรงนี้ครับ ถ้าเกิดว่าคุณเห็นเนี่ย พื้นที่ตรงนี้คือคนที่ไม่ search บน Google แต่มีพฤติกรรมว่ามีแนวโน้มจะเป็นลูกค้าของคุณ เหมือนกับเรื่องของรถยนต์ อี วี ที่เราได้พูดถึงกันไป ว่าเขาอาจจะเข้าเว็บไซต์ อ่านรีวิว หรือว่าอาจจะไปดูวิดีโอบน YouTube เพื่อรีวิวรถยนต์ อี วี ที่เขาอาจจะอยากได้ในปีนี้ แต่เขาไม่ search บน Google ไง เพราะฉะนั้นเราจะไปเก็บสัญญาณคนคนนี้ได้ยังไงบ้าง Performance Max นะครับเขาสามารถจะ detect สัญญาณเหล่านี้ได้ครับ แล้วเขาสามารถส่งโฆษณานะครับไปยังทุกแพลตฟอร์มที่ Google มีอยู่นะครับ เราเรียกว่าเป็น Google Network เจ้าโฆษณาของ PMax นะครับ มันจะตามไปหลอกหลอนในทุกๆแพลตฟอร์มครับ จนมันมั่นใจว่าคนนี้อาจจะใช่ หรืออาจจะไม่ใช่กลุ่มลูกค้าแล้วก็ตาม ซึ่งตรงเนี้ยในฝั่งของมนุษย์นะครับที่เป็น Ad Ops นะครับเราเรียกคนรันโฆษณาว่า Ad Ops นะครับอาจจะต้องเข้าไปนะครับ set up ตัวแคมเปญเพิ่มเติมเนาะแล้วก็ไปเรียนรู้พร้อมๆกับตัว PMax นั่นเอง ซึ่ง Google Performance Max นะครับถ้าเราเห็นแล้วจริงๆเนี่ยเขาอาจจะช่วยนักการตลาดนะครับในการทำแคมเปญให้มีประสิทธิภาพที่ดีมากยิ่งขึ้น ขอยกตัวอย่างแบบนี้นะครับถ้าเกิดว่าเป็นแคมเปญประเภทเก่าๆนะครับหรือแคมเปญแบบ traditional นะครับเราจะต้อง set up แคมเปญแยกออกจากกัน ซึ่งข้อมูลครับมันจะไม่ sync กัน แล้วมันจะไม่ real time ด้วย แต่ถ้าเกิดว่าเป็นในมุมของการใช้ Performance Max นะครับ ข้อมูลเนี่ยมันจะมีการ sync กันครับ ระหว่างแพลตฟอร์มหลาย ๆ แพลตฟอร์ม ไม่ว่าจะเป็น YouTube Gmail นะครับ Google Map หรือว่าบน Google Search เองก็ตาม แล้วข้อมูลพวกเนี้ยมัน sync กันแบบ real time นะครับ ยกตัวอย่าง journey ว่าสมมติผมเองเนี่ยกำลังจะอยากได้รถยนต์ อี วี สักรุ่นหนึ่งนะครับ แล้วผมเนี่ยอาจจะไม่ได้ search บน YouTube ผมนะครับดันไปเห็นคลิปนี้นะครับที่เขากำลังรีวิวรถยนต์ อี วี บน YouTube ผมคลิกเข้าไปดูนะครับ ผมแบบอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมีความอยากได้ละ เราอาจจะมีการไป search บน Google ต่อนะครับ ณ จุดเนี้ย Google อาจจะ detect ได้ว่าคุณกำลังสนใจในเรื่องของรถยนต์ อี วี ละ ทีนี้ผมก็กลับบ้านมาครับ โดยการเปิด Google Map นะครับ เราอาจจะเห็นโฆษณานะครับของโชว์รูมรถยนต์ที่เป็นรถยนต์ อี วี นะครับ ปรากฏขึ้นมาด้วยระหว่างที่เรากำลังเดินทางกลับบ้านก็ได้ ซึ่งตรงเนี้ยครับอาจจะเป็นคุณสมบัติหนึ่งนะครับที่เห็นได้ชัดว่า Performance Max สามารถทำได้ แต่ถ้าเกิดว่าคุณรันโฆษณาบน Google Map อย่างเดียวนะครับที่เป็น local business นะครับคุณอาจจะไม่สามารถทำแบบนี้ได้ เพราะมันไม่สามารถ detect ได้ครับว่าคุณกำลังสนใจในเรื่องนี้อยู่หรือเปล่านั่นเอง อีกวันหนึ่งครับผมตื่นเช้าขึ้นมานะครับก็กำลังเดินทางไปที่ออฟฟิศนะครับก็อาจจะเปิด Google Map แล้วอาจจะเจอโฆษณาอีกรอบหนึ่งก็ได้ มานั่งเปิดงานครับเปิด Gmail เช็คดูนะครับกดไปที่โปรโมชั่นปุ๊บดันเจอโฆษณานะครับไป test drive รถยนต์ อี วี ในบางรุ่นนะครับหรือบางยี่ห้อนะครับตรงนี้ครับมันเป็นคุณสมบัติที่เกิดขึ้นได้เฉพาะการทำแคมเปญประเภท Google Performance Max เท่านั้น อันนี้อาจจะเป็นตัวอย่างหนึ่งที่มีประโยชน์มากๆกับนักการตลาด แต่ก็ใช่ว่ามันจะมีแต่ประโยชน์นะครับ เพราะจริงๆมันก็มีข้อจำกัดหลายๆข้อด้วยกัน ข้อจำกัดข้อแรกเลยครับ ด้วยความที่มันค่อนข้างจะใหม่นะครับคำว่าใหม่เนี่ยคือ สองถึงสาม ปีที่ผ่านมา สิ่งที่เราเห็นเลยนะครับคือ Data ที่เห็นจากการรันโฆษณาประเภทเนี่ยมันจะไม่ได้โชว์ Data ได้ลึกเท่ากับการรันแคมเปญที่มันแยกออกจากกัน สอง เลยนะครับ คือ Google เวลาที่เขา report Data ของแคมเปญประเภทเนี้ยเขาจะ report รวมไปเลยครับ มันทำให้เราเนี่ยไม่สามารถจะแยก Channel ออกจากกันได้ว่า เออ แล้วมันไปได้ performance จากที่ไหนล่ะ ระหว่าง YouTube Search หรือว่า Google Map หรือเว็บไซต์อื่นๆ มันยังไม่สามารถวัดได้ในตอนนี้นะครับ แต่ว่าก็น่าจะดีขึ้นนะครับในอนาคต ข้อที่สามครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องรู้เลย มันเป็นทั้งข้อดีนะครับ และอาจจะเป็นข้อที่มันจำกัดอยู่ด้วยก็คือมันทำงานด้วย Machine Learning นั่นเอง นั่นแปลว่าอะไรหลาย ๆ อย่างเนี่ยเราจะ control มันไม่ได้ มันอาจจะจับสัญญาณของคนที่อาจจะไม่ใช่มาให้เราด้วยก็ได้ อันนี้เราก็ต้องพูดตรงๆว่ามันก็อาจจะมี จะต้องมีคนนะครับคอยไกด์มันให้ฉลาดขึ้นนั่นเอง ซึ่งมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าเฮ้ยฉันมีbudget อยู่ก้อนหนึ่งที่ฉันรันโฆษณา Google Search Ad มาตลอดเวลานะครับ แล้วจะเอาเงินทั้งหมดนี้นะครับไปใช้กับ PMax นะครับ อาจจะไม่แนะนำครับ สิ่งที่เราแนะนำเลยนะครับ คือคุณจะต้องลอง test จาก budget น้อยๆก่อน สมมุติคุณรันโฆษณาอยู่ที่ประมาณเดือนละ หนึ่งแสน บาทต่อเดือน คุณอาจจะลอง test สัก สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์อาจจะใช้ budget สัก หมื่น ถึง หมื่นห้าพัน บาทต่อเดือนนะครับในการลองรันโฆษณา PMax อยู่ ถัดมาเลยนะครับ มันไม่ใช่ว่าถ้าเกิดว่าคุณรันโฆษณา PMax แล้วเนี่ยคุณจะหยุดรันโฆษณาประเภทอื่นๆนะครับ เพราะบางทีการรัน PMax นะครับ อย่างที่บอกว่าเราอ่ะจะไม่ได้เห็น Data หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ในกรณีที่เฮ้ยเราเคยรัน Google Search Ad มาแล้วมัน work กว่านะครับ เราอาจจะต้องยังคง Google Search Ad เอาไว้ แล้วใช้budget น้อยๆกับ PMax นะครับ เพื่อหาคนที่เขาอาจจะยังไม่ได้มา Search บน Google แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการลูกค้าที่ Search บน Google การทำการตลาดแบบ Google Search Ad จะยัง powerful กว่า PMax มาก ๆ อันนี้เป็นสาเหตุที่ว่าทำไมเราจะต้องทำแยกออกจากกันนะครับ และอยากให้มองว่า PMax คือส่วนเสริมของการทำโฆษณาปัจจุบัน ไม่ใช่ตัวหลัก เพราะณวันนี้มัน powerful และมันช่วยกันได้ก็จริง แต่มันยังไม่สามารถทำแคมเปญแบบเดี่ยวๆได้ครับ เพราะฉะนั้นนะครับนักการตลาดที่กำลังยิงโฆษณาบน Google อยู่ทุกวันนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณอาจจะยังไม่เคยลอง PMax นะครับ หรือคุณอาจจะใช้พวก จี ดี เอ็น Discovery Ad หรือว่า Demand Gen หรือ YouTube Ad อยู่แล้วนะครับ ก็ลองประเมินดูนะครับว่าจริงๆ PMax เนี่ยมันมีข้อดีข้อเสียต่อธุรกิจเรามากน้อยแค่ไหน ถ้าเกิดว่ามันคุ้มค่าที่จะลองนะครับ ก็อยากจะให้แบ่ง budget น้อยๆนะครับ ไปลอง test ดูสัก สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ดูก่อน แล้วค่อยๆสเกลขึ้นนะครับ จริงๆต้องบอกว่า PMax เนี่ยมันอาจจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างใหม่กับนักการตลาด จากในมุมมองของเราเนี่ยเราได้มีการ test ให้กับหลายๆแบรนด์มา ซึ่งหลายๆแบรนด์ที่เราร่วมงานด้วยเนี่ยเดือนหนึ่งคือใช้เงินกับ Google เนี่ยเป็นล้าน เขาอ่ะจะกลัวมากๆครับในการที่จะเอา budget ก้อนเนี่ยมาแบ่งใช้กับ PMax หรือมา test อะไรที่มันใหม่ๆ แต่พอเรามีการ test จาก budget น้อยๆ แล้วมันดัน work อันเนี้ยเราค่อยๆสเกลขึ้นไปนะครับ เป็นตัวอย่างที่เราอ่ะสามารถแบ่ง budget นะครับจากฝั่งแคมเปญหลักและแคมเปญรองได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ถ้าใครไปลองใช้ Google Performance Max แล้วนะครับ แล้วเกิดคำถามนะครับ เอ้ย ตรงนี้มันยังไงนะครับ อยากได้เทคนิคเพิ่มเติมนะครับ หรือไปใช้แล้ว work หรือไม่ work นะครับ ลองมาแชร์กันในคอมเมนต์เอาไว้ได้เลยครับ